สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัท HM Motor อยุธยาบางมะหันนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 15 นะครับ มิถุนายน 2566 นะครับ ผมเซลเอกนะครับ วันนี้ผมก็ได้นะครับ จัดส่งรถหนึ่งคันนะครับ เป็นรถ 110 ซีซีนะครับ คันที่ลูกค้าเห็นนี่คันนี้เป็นมือสองนะครับ มือสองโชว์นะครับ เอากลับจากโชว์รูม สาขา ต่างจังหวัดนะครับ วันนี้ผมก็ จะทำการส่งนะครับ ลูกค้าจ่ายตังมา เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว test ก่อนออกนะครับ ส่งวันนี้นะครับ คันนี้นะครับ ราคา 45,000 บาทนะครับ เป็นรถมือสองขายสดนะครับ ไม่มีผ่อนนะครับ พร้อมหลังคาเลยนะครับ คันนี้นะครับ ส่งฟรี 200 กิโลเมตรนะครับ ส่งฟรี 200 กิโลเมตร มือสองนะครับ ขายสดนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจรถ เครื่องยนต์ 110 ซีซีนะครับมือสองครับ ตอนนี้เรายังมีอยู่หลายคันอยู่ครับ ราคา 45,000 นะครับ พร้อมหลังคานะครับ ไม่มีหลังคาอยู่ที่ 4นี่อายุจะ 60 แล้วนะครับ ค้าขายของชำนะครับ ส่งแก๊สส่งน้ำนะครับทำคนเดียวนะครับ คุณลุง ไม่ง้อใครด้วย ขับเองส่งเอง เบรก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  ใจหายแวบ <laughs> หรือว่าลุงจะเบรกไม่ทัน เบรกไม่ทันนี่ชน200ฟ้าผมเลย
ว่า
ลุงรู้จักผม ได้ไง มาซื้อรถเนี่ย
อ๋อ คนน่ะที่เขาซื้อไอ้ ใหญ่กว่านี่ แล้วก็ไปเติมน้ำมันที่บ้านไปซื้อน้ำมันที่บ้านอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ เขาก็แนะนำเราก็ถามว่าอยากจะได้อย่างเงี้ยติดต่อที่ไหนปักหมุดให้หน่อยเขา
อืม อืม
ก็แนะนำมา
อืม
เราก็ให้ หมายเลขโทรศัพท์
อืม
เราก็เลยโทรมาเช็คว่าที่อยู่ที่ไหนแล้วก็ปักหมุดมา
อืม อันนี้ลูกค้าบอกต่อมานะครับเขาไปเติมน้ำมันร้านลุงลุงเป็นร้านขายของชำนะครับ มีน้ำมันขายมีแก๊สขาย ม
มีขายน้ำอัดีลม
ของชำร่วยเอ้ยไม่ใช่ของชำร่วย
แล้ว ตรงน้ำลังอะ
มี ของชำขาย
น้ำโค้กเป็นลังๆในขวดแก้วอ่ะ
ฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อยร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ติดกับพระราชวังบางปะอินติดกับวัดชุมพลเลย
ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่บ้านเรือนอยู่แถวนั้นนะครับ ไปซื้อของส่งได้นะครับ กับลุงประดิษฐ์นะครับ
ขายมานานละขาย
ขายมานาน ลุงบอกว่า ใครเอาแบงค์พันมาซื้อของ5 บาท10 บาทมีทอนไหม
มีทอนหมด
แน่ลุงบอกร้านลุงมีทอน
มีทอนตลอดไม่มีการ
ซื้อของ 5 บาทแบงค์พันลุงก็มีทอนนะลุงบอกนะไม่เกี่ยง
ไม่ลุงไม่เกี่ยง
แน่
ลุงไม่ว่า
ลุงไม่ว่าบอกร้านไหนด่ามาร้านลุงลุงบอกว่า
ทอนหมด
5 บาทจ่ายแบงค์พันลุงก็มีทอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับลุงประดิษฐ์นะครับขายของอยู่แถวพระราชวังบางปะอินนะครับ นี่วันนี้ก็มารับรถเดี๋ยวรอขนส่งนะครับ มาขึ้นนะครับ
เพราะว่า